สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังกับเพื่อนนะครับ ก็เป็นรายการที่ดูคลิปดูหนังพร้อมกับเพื่อนนะครับ เพื่อนๆรู้สึกยังไงครับ เรารู้สึกพร้อมกันครับ ส่วนหนังในคราวนี้นะครับ คือเรื่อง Closet Space Short Film ซึ่งมาจากช่อง Pony Smasher นะครับผม ซึ่งก็เป็นช่องของผู้กำกับที่ทำเรื่อง Light Out นะครับผม เขาก็เอาเมียแล้วก็บ้านของเขามาทำเป็นหนังผีอีกแล้วนะครับผม ก็ไปลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ Closet Space พื้นที่ในตู้เสื้อผ้า หืม เสียงไม้แขวนเสื้อขยับเหรอ เปิดดูสักหน่อย หืม แขวนอันเดียวมันมีสองอันนะ ตู้กูก็ปกตินี่หว่า หืม เอ้ย พอปิดแล้วเปิดแล้วมันแบบ มันเพิ่มจำนวน เฮ้ย เพิ่มอีกไหมเอ้ย เพิ่มเพียบ ตู้วิเศษ อืม อยากเพิ่มตุ๊กตาเหรอ เออ เพิ่มจริงว่ะ เอาอีก สี่ตัว
David? Could you go in there?
What?
I want to try something.
อยากจะลองอะไรสักหน่อยนะ คุณเข้าไปข้างในหน่อย โหมาเป็นสองคนนี่ฮาเลย มึงเล่นงี้กับผัวมึงเหรอเนี่ย อ้าว
David?
เดวิด เอา ไม่กลับมาแล้วจ้า Shit อืม ลองตัวเองมั่งนะครับผม มันจะหายไปไหน
David?
มีใครอยู่ข้างนอก ไม่เป็นไรวะ เฮ้ย
Wait!
อ้าว อีเดวิด อืม ถือว่า ผมว่าเป็นหนังสั้นที่มีไอเดียดีมากๆเลยนะ เออ คือแค่ประเด็นที่ว่า เปิดตู้เสื้อผ้าปิดตู้เสื้อผ้าแล้วมีของจำนวนมากขึ้นเนี่ย คือผมรู้สึกว่าเขาใช้วิธีที่เบสิกมากๆเลยนะ แต่มันรู้สึกมันได้ผลมากๆเลยนะครับผม ผมรู้สึกว่ามันง่ายมากเลยแค่ให้คนแบบ นั่งอยู่ก็ได้แล้วแบบเวลาปิดเนี่ยก็เอาไม้แขวนเสื้อมาเพิ่มก็ได้นะ เออ แต่ผมรู้สึกว่ามัน มันดูทรงพลังนะ มันดูทำแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มัน เออ มันดูน่ากลัวนะ เออ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม อีผู้หญิงในเรื่องเนี่ยมันดูแบบไม่กลัวดูแบบอยากได้เพิ่มอะไรอย่างงี้นะ เออ แล้วมันก็ทดลองในการเอาตุ๊กตาไปใส่อะไรเงี้ย แหมตุ๊กตามันก็ดูน่ากลัวแล้วกันนะ แต่พอไอ้ซีนที่มันเอาลองเอาผัวไปไปใส่เนี่ย แม่งก็ดูแบบ พอเปิดมาแล้วมันไม่มีอะไรที่เป็นพวกสิ่งของที่ไม่มีชีวิตเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเป็นของที่มีชีวิตเนี่ยมันอาจจะถูกย้ายไปอีกมิติหนึ่งก็ได้นะครับผม ก็นี่คือเป็นหนังสั้นที่มีความยาวแค่ประมาณสามนาทีกว่าเองนะ แต่ผมรู้สึกว่า มัน ดูฉลาดมากๆเลยนะ และหนังเรื่องนี้เนี่ย มันใช้แค่ ห้องเดียวนะ ห้องน่าจะเป็นห้องแต่งตัวมั้ง แล้วมีตู้เสื้อผ้าอีกตู้หนึ่งเนี่ยทั้งเรื่องมาเล่นอยู่แค่เนี้ย เออ ก็ถือว่าฉลาดมากๆเลยนะครับผม อืม เล่นกับคนดูได้ดีมากๆเลยนะ แล้วเพื่อนๆที่ดูหนังสั้นเรื่องนี้เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม และถ้าเพื่อนชอบดูหนังกับเพื่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครครับผม ส่วนคลิปนี้ครับผมโอมก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ